สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้วันที่ 26 กันยายน 2565 นะคะ สภาพบ้านย่าจ๋าก็ประมาณนี้ค่ะ ย่าจ๋าก็เริ่มทยอยเคลียร์อะไรบ้างแล้ว แปลงผักที่ล้มแปลงนู้นย่าจ๋าก็เอาดินออกหมดแล้ว แต่ฝนมันตกค่ะ แล้วดินมันแฉะย่าจ๋าก็ยังไม่ได้ปรุงดินในแปลงเลยเนาะ ก็เดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกย่าจ๋าตื่นมาแต่เช้าย่าจ๋าจะรีบทำเลย เพราะว่าย่าจ๋างานเยอะหลายอย่างค่ะ ก็ไหนจะหลานเนี่ยเนาะก็ ทยอยทำทีละเล็กทีละน้อยไป ส่วนข่าค่ะย่าจ๋าก็เอาตำเมี่ยงแล้วอ้อยย่าจ๋าก็ตัดมาแล้วเนาะตัดมาแล้วแล้วก็เอามาชำไว้ทำพันธุ์ไปปลูกที่สวนของย่าจ๋าเนาะแล้วอ้อยดำย่าจ๋าชิมดูแล้วหวานหวานมากแล้วอร่อยย่าจ๋าก็เลยว่าถ้าเรามีอ้อยไว้เราไม่ต้องซื้อกากน้ำตาลไม่ต้องซื้อน้ำตาลเราจะปลูกอ้อยไว้เยอะๆปลูกอ้อยไว้เยอะๆไว้หมักปุ๋ยของเรานะคะเอาอ้อยหมักแล้วก็ แทนน้ำตาลแทนกากน้ำตาลลดต้นทุนของเราเนาะเราก็จะปลูกไว้เยอะๆแล้วก็จะคั้นน้ำขายเดี๋ยวอ้อยอีกอย่างหนึ่งก็คืออ้อยที่เขาคั้นน้ำขายย่าจ๋าจะพยายามศึกษาเรียนรู้เนาะก็อะไรที่มันลดต้นทุนแล้วทำได้ย่าจ๋าก็จะทำไปเนาะ กระถางนู้นย่าจ๋าก็ปลูกหอมแบ่งไว้เนาะหอมแบ่งก็กำลังงอกแล้วค่ะ แล้วยังมีอีกยังเหลืออีกเยอะเดี๋ยวมันจะแฟบหมดซะก่อนเนาะมันจะฝ่อหัวมันจะฝ่อหมดย่าจ๋าก็เคลียร์แปลงส่วนมะละกอต้นนี้ย่าจ๋าว่าจะลองตอนดูเป็นการทดลองเรียนรู้ว่าตอนมะละกอนะคะแต่ย่าจ๋าไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร ดูใบเขาค่ะใครมีความรู้เรื่องมะละกอช่วยบอกย่าจ๋าหน่อยนะคะว่าใบ ลักษณะแบบนี้เป็นมะละกอพันธุ์อะไรแต่ใบเขาสวยค่ะ สวยทำไมใบเขาสวยอย่างนี้ย่าจ๋าก็ ใบมะละกอสองต้นนี้ค่ะสวยมากเลย ใบสวยจริงๆใบเขาจะเป็นแฉกแบบนี้ค่ะ ต้นใหญ่ย่าจ๋าจะเก็บไว้ส่วนต้นเล็ก ย่าจ๋าก็จะตอนนะคะแปลงผักแปลงนี้ย่าจ๋าก็จะขยับไปไว้ตรงนู้นค่ะไปไว้ตรงนู้นหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนก็ได้นะคะย่าจ๋าได้ย้ายดินจากแปลงนู้นมาใส่แปลงนู้น คือย่าจ๋าไม่ยกสูงแล้วค่ะแต่ไม่รู้ว่าผักจะรอดพ้นจากหอยทากหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันอยู่กับพื้นหอยเขาก็เยอะนะคะและหน้าฝนเลยฝนตกตลอดเวลา ย่าจ๋าก็ปลูกหอมแบ่งในกระถางแล้วก็ย้ายดินเอาไว้แล้วแปลงผักแปลงนู้นย่าจ๋าก็ คิดว่าจะเอามาตั้งหน้าบ้านเดี๋ยวต้องวางแผนค่ะแต่ตอนนี้ก็เพาะกล้าไว้รอเนาะเนี่ยอัปเดตสถานการณ์วันนี้นะคะฝนตกตั้งแต่กลางคืนแล้วค่ะยังไม่หยุดเลยค่ะตอนเนี้ย ตกไปปอยไปปอยอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งหน้าบ้านย่าจ๋าเนาะย่าจ๋าวางแผนไว้ว่ายังไงเดี๋ยวย่าจ๋าจะมาเล่าให้ฟังเนาะ ส่วนต้นมะม่วงย่าจ๋าเนาะก็เห็นไหมแทงยอดใหม่ออกมาเต็มเลยค่ะ ปีนี้ก็ได้กินลูกเหมือนเดิมแล้วค่ะ อาจจะดกกว่าเดิมด้วยซ้ำหรือว่าอาจจะมีเฉพาะ2กิ่งนี้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นการพักตัวเขาไปเนาะไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนาน เดี๋ยวรอบต่อไปปีหน้าย่าจ๋าก็ต้องจะตัดกิ่งนี้2กิ่งนี้ออกแล้วก็เหลือไว้ตรงนู้นเนาะ ส่วน ตรงนั้นทองดำตรงนี้ขนุนก็ต้องตัดออกค่ะ เพราะว่าบังแสงผักของเราเนาะบังแสงกล้าผักแปลงผักของเรา เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันค่ะ ค่ะ ส่วนโซนด้านหน้ากระถินก็ตัด แทงยอดออกมาใหม่แล้วค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะเก็บไปให้ร้านต้มตำเนาะ เขาอยากได้อยู่แล้วค่ะ ยอดกระถินอ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยวจะตัดคือพยายามจะไม่ให้เขาโตแล้วค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อน ตำลึงก็ยังใช้ประโยชน์ได้นะคะทำสบู่ตำลึงอยู่ ลูกค้าย่าจ๋าใช้ก็ในหมู่บ้านเขาบอกโอเคอยู่ย่าจ๋าจะทำผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วก็เอาไปวางตาม ย่าจ๋าเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ไม่พูดถึงดีกว่า ก็เนี่ยค่ะ ก็ตรงเนี้ยยังไม่เคลียร์เพราะว่า ย่าจ๋าทยอยเคลียร์ตรงนี้ ตรงโรงเรือน เอาหญ้าเอาอะไรออกหมด แล้วย่าจ๋าก็ชำ ทองพันช่างไว้ไปปลูกที่สวน แล้วก็ต้นทูนย่าจ๋าก็ยังไม่ได้ตัดทำกับข้าวเนาะย่าจ๋าจะแกง แต่ว่ายังไม่ได้เวลาแกงไม่ได้เลิกสักทีเลยค่ะพอหากินกับข้าวที่เรามีอยู่ก่อน เดี๋ยวมันอยู่บนต้น มันอยู่ในบนต้นมันก็ยังไม่เสียหายเนาะ เอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวย่าจ๋าค่อยทำ เพราะทุกวันนี้ย่าจ๋าก็ไม่ได้ว่างอยู่แล้ว